สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีกันย์ ในปี 2565 นี้นะคะ จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณ ในปีนี้นะคะ ถือว่ามีดาวรายปีเนี่ยยกย้ายเยอะมากเลยนะคะ ถึง 3 ดวงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดาวพฤหัสนะคะ ดาวราหู และก็ดาวมฤตยูนะคะ ทั้ง 3 ดวงดาวนี้นะคะ ส่งผลถึงคนลัคนาราศีกันย์เป็นพิเศษนะคะ เพราะฉะนั้นในเรื่องของการโคจรยกย้ายของดาวดวงใหญ่เนี่ยส่งผลกับชีวิตคุณแน่นอนนะคะ ในปี 2565 นี้ มาดูกันนะคะ ในปีนี้นะคะ ตอนนี้นะคะ ต้องเรียกว่ามีดาวเสาร์และดาวราหูเนี่ยโคจรอยู่ในตรีโกณธาตุดินของคุณก็คือส่งผลนะคะถึง ลัคนาของคุณนะคะ ซึ่งดาวราหูกับดาวเสาร์2ดวงนี้ยังไม่ได้มีการโคจรขยับเขยื้อนนะ การที่ดาวทั้ง2ดวงนี้อยู่ในช่องของลัคนาราศีมังกรลัคนาราศีพฤษภส่งผลถึงคุณโดยตรงเนี่ยส่งผลมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วทั้งปีนะคะ การเกิดตรีโกณนี้นะปกติตามหลักโหราศาสตร์ถือว่าเป็นเกณฑ์ที่ดีนะ การเกิดตรีโกณหมายถึงแบบเขาเรียกว่าเป็นลักษณะพิเศษอะทำให้คุณเกิดความมั่นคง นะคะ หรือบางคนก็จะมีกิจการงานอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะ แต่บังเอิญว่าดาวเสาร์อะที่อยู่ในตรีโกณของคุณเนี่ยนะคะ มันเป็นเขาเรียกว่าไงดี คือเดินโคจรผิดปกติเป็นระยะระยะนะคะ ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะคะ แล้วก็ในปีนี้ก็ยังโคจรเดินผิดปกติอีกนะคะ ในช่วงประมาณกลางปี เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณน่ะอาจจะมีโอกาสได้สร้างเนื้อสร้างตัวได้ทำกิจการอะไรใหม่ๆนะคะ ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว แต่ว่าเอ๊ะทำไมมันเหมือนแบบเรากำลังจะเดินไปข้างหน้า แต่มันก็เดินถอยหลัง อันนี้แหละค่ะ ก็เพราะว่าผลจากการที่ดาวเสาร์เนี่ยโคจรเดินผิดปกติ เลยทำให้สิ่งที่เราวางแผนไว้ว่าเราจะได้แบบความมั่นคงความยิ่งใหญ่ มันก็เลย เหมือนกับว่าต้องย้อนกลับไปอยู่ในจุดเดิมนะคะ ดาวเสาร์ในปีนี้นะคะ ก็ยังส่งผลนะคะ เดินโคจรถอยหลังอยู่นะคะ ในช่วงกลางปัก จะมีแค่ช่วงต้นปักเท่านั้นนะคะ คือช่วงต้นปีเนี่ยจนถึงประมาณ มิถุนายนนะคะ ที่ดาวเสาร์โคจรเป็นปกตินะคะ แต่บังเอิญนะคะ แต่บังเอิญมันก็จะมีดาวดวงเล็กๆดวงอื่นนะที่โคจรสัมพันธ์ในช่องตรีโกณนี้ทำให้ ก็เลยมีผลเสียอยู่ คือแทนที่แบบฉันพร้อมละ แต่ลูกน้องอาจจะมีปัญหาเรื่องเงินอาจจะ มีปัญหาอะไรเงี้ย เหมือนแบบมันก้าวไปข้างหน้าไม่ได้นะ ก็เลยทายว่า เกณฑ์ตรีโกณธาตุดินเนี้ยนะคะ แทนที่จะส่งผลดีให้กับคุณนะ ก็ยังถือว่า ยังส่งผลไม่ดีให้กับคุณในคนลัคนาราศีกันย์ ใครที่วางแผนไว้นะคะ ว่าอยากที่จะ สร้างเนื้อสร้างตัว ทำกิจการอะไรใหม่ๆ ดูเหมือนมันมีทรายอะไรที่ดีอ่ะ อันนี้คุณจะต้องมาตรวจดวงก่อนนะ ว่าเฮ้ยมันดีจริงหรือเปล่า เพราะว่ามันอาจจะดีจริงตอนนี้ แต่ว่าอีก 3-4 เดือนมันเกิดแบบมีอุปสรรคมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ย ก็คือต้องมาผูกดวงค่ะ ต้องมาดูว่าเอ้ยดาวโคจรสัมพันธ์อันนี้ตกลงจังหวะไหนที่ดีกับคุณกันแน่นะคะ อันนี้เนี่ย การที่ดาวโคจรอยู่ในตรีโกณถึงคนลัคนาราศีกันเนี่ย คือคุณหลีกเลี่ยงไม่ได้ มันเหมือนมีสะพานอะมีสะพานเข้าบ้านอะ มันหลีกเลี่ยงไม่ได้ถึงแบบไม่อยากเจอมันก็เจออยู่ดีคือมันเข้ามาแบบถึงตัวเราอยู่ดีแล้วต้องรอให้แบบดาวขยับยกย้ายนะคะแล้วก็ต้องมาตรวจดวงดูแล้วค่ะว่าเอ๊ะตกลงมันเป็นจังหวะที่ดีกับเราไหมนะคะแต่เอาเป็นว่าตรีโกณธาตุดินเนี้ยนะคะ ในปีนี้นะคะก็ยังส่งผลไม่ค่อยดีอยู่ ทีนี้มาดูนะคะคือดาวราหูเนี่ยที่อยู่ในช่องตรีโกณของคุณเนี่ยอยู่ในช่องตรีโกณช่องสุภะเนี่ยนะคะมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะคะแล้วก็จะออกเนี่ยนะคะวันที่29มีนา65จะย้ายไปอยู่ที่ช่องมรณะนะคะทีนี้มันก็จะไม่เกิดเกณฑ์ตรีโกณละนะคะจะต้องรอโอกาสก็คือรอดาวมฤตยูเนี่ยจะโคจรอยู่ในช่องสุภะจะเกิดตรีโกณใหม่ขึ้นอีกทีก็ประมาณเดือนกรกฎาคมเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องของตรีโกณที่มันจะส่งผลเสียส่งผลทำร้ายคุณเนี่ยนะคะจะอยู่ถึงแค่ประมาณสิ้นมีนาหลังจากนั้นจะพักเบรกให้คุณได้หายใจหายคอก่อนนะคะแล้วก็จะมีดาวมฤตยูเนี่ยโคจรมาเกิดตรีโกณใหม่เกิดขึ้นนะคะในช่วงประมาณเดือนกรกฎาคมปีนี้ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณจะมีเวลาพักเบรก คือเมษาพฤษภามิถุนายนนะคะ คนที่มีดาวประจำตัวบางดวงอ่ะการที่ดาวโคจรออกจากช่องตรีโกณจะส่งผลดีกับคุณเลย นะคะแค่บางดวงนะแต่บางดวงก็ยังส่งผลเสียอยู่ทีนี้มาดูกันนะคะถ้าคุณมีดาวประจำตัวนะคะเป็นดาวพฤหัส เป็นดาวอาทิตย์ เป็นดาวจันทร์เป็นดาวอังคาร นะคะช่วงเมษาพฤษภามิถุนา คุณจะมีโอกาส เจอคู่สมใจอะไรบางอย่าง หรือคุณอาจจะมีความมั่นคงอะไรในชีวิตเกิดขึ้นได้รับมรดกหรือมีผู้ใหญ่มาคอยช่วยเหลือหรือบางคนก็อาจจะได้ผลประโยชน์ อะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะคะกับทางเรื่องบ้านครอบครัวหรือเรื่องงานของคุณหรือเรื่องคู่ครองของคุณหรือเรื่องหุ้นส่วนของคุณเอาเป็นว่าถ้าช่วงระหว่างเมษาถึงมิถุนา <coughs> และอีกทีก็เดือนธันวานะเป็น4เดือนเนี้ย ถ้าคุณมีดาวประจำตัวเป็นดาวอาทิตย์ดาวจันทร์ดาวอังคารดาวพฤหัส คุณจะมีเกณฑ์โชคดี แค่4เดือนนี้เท่านั้นนะคะเมษาพฤษภามิถุนาธันวาเท่านั้นนะคะ สาเหตุเพราะอะไรเพราะว่าดาวพฤหัสเนี่ยจะโคจรมาเล็งลัคนาของคุณนะคะในช่วงเดือนเมษายน จริงๆจะอยู่ในช่องนี้ช่องคู่ครองหุ้นส่วนเนี่ยไปอีก1ปีแต่ ดาวพฤหัสจะโคจรมาให้คุณน่ะเป็นแค่พักๆเพราะว่าการที่ดาวพฤหัสโคจรมาที่ช่อง ปัตตนิเนี่ยนะคะจะเขาเรียกว่าโคจรผิดปกติเป็นพักๆนะคะซึ่งดาวพฤหัสจะเดินถอยหลังเนี่ยคือช่วงประมาณเดือนกรกฎาคมนะคะ23กรกฎาคมถึง2ธันวาคม ตอนที่ดาวพฤหัสโคจรเดินถอยหลังเนี่ยจะไม่ให้คุณละ นะคะคือเขาจะมาให้คุณแค่เมษาพฤษภามิถุนาไงแล้วหลังจากนั้นเขาจะไม่ให้คุณละ นะคะแล้วระหว่างนั้นเนี่ยดาวมฤตยู ก็จะโคจรย้ายคือช่วงกรกฎาจะโคจรย้ายมาอยู่ในช่องสุภะ ทำให้เกิดตรีโกณถึงคุณอีกนะคะ อันนี้จะเกิดเกณฑ์ผลเสียละ กับเกือบทุกๆดาวนะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงต้นปีนะคะ เมษาพฤษภามิถุนาและธันวา ใครมีดาวประจำตัวอาทิตย์ จันทร์ อังคาร พฤหัสนะคะ บางคนได้เลื่อนตำแหน่ง บางคนได้คู่ บางคนได้มรดก บางคนได้มีหุ้นส่วนอะไรใหม่ๆ มี ผู้ใหญ่เข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูล อันนี้ถือว่าดีเลยนะคะสำหรับดวงดาวนี้นะคะ ทีนี้เนี่ย หลังจากนั้นเนี่ยนะคะ ดาวพฤหัสเนี่ยเขาก็จะอยู่ในช่องของคู่ครองหุ้นส่วนคุณ แต่ว่า คือโคจรเดินถอยหลังนะคะ โคจรเดินถอยหลังหมายถึงว่าก็จะไม่ให้คุณละ ไม่ให้คุณกับคุณละนะคะ แล้วดาวมฤตยูอ่ะก็จะโคจรมาอยู่ในช่องสุภะทำให้เกิดตรีโกณขึ้น มองเผินๆมันจะเป็นแบบตรีโกณแบบ70น่ะ ตรีโกณดาวเสาร์และดาวมฤตยู ซึ่งดาวทั้งสองดวงนี้ถือว่าเป็นดาวที่ ไม่ได้ให้คุณดีนะคะ เสาร์คือเลยเสาร์คือโทษทุกข์ โทษทุกข์ให้ทายเสาร์นะคะ คุณอาจจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับเรื่องของบุตรหลานบริวารลูกน้อง คุณอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของโปรเจกต์โครงการอะไรใหม่ๆของคุณนะคะ ส่วนดาวมฤตยูอยู่ในห้องสุภะนะคะ มันก็จะเป็นเรื่องของความอาเพศ อะไรอาเพศล่ะ ความเจริญมันอาเพศไป คือไม่มีความเจริญน่ะนะคะ หรือว่าคุณอาจจะต้องแบบไปสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับเรื่องของผู้ใหญ่ภายในบ้านที่เขาอาจจะแบบมีเกณฑ์เจ็บป่วยนะคะ หรือเสียหายเกิดขึ้นเรื่องความเจริญของคุณนะคะ การที่ดาวมฤตยูโคจรย้ายราศีเนี่ยช่วงเดือนกรกฎาคมถึงพฤศจิกายนนะคะ ก็จะส่งผลความเสียหายให้กับคนลัคนาราศีกันย์ ทีนี้นะคะ ช่วงระหว่างเดือนกรกฎาคมถึงเดือนพฤศจิกายนเนี่ย ต้องบอกเลยว่าเป็นช่วงที่แบบต้องเฝ้าระวังเลยของคนที่เกิดลัคนาราศีกันย์นะคะ โดยเฉพาะคนที่มีดาวประจำตัวที่ไม่เหมือนกันอ่ะ มันก็จะมีเรื่องราวที่แตกต่างกันออกไป เพราะว่าช่วงนั้นเนี่ยนะคะ จะเป็นช่วงที่ จะมีเกณฑ์การตรีโกณเกิดขึ้นนะคะ 07 ตรีโกณธาตุดินเกิดขึ้น รวมถึงมีดาวพฤหัสเล็งลัคนาของคุณ ถ้าเกิดว่าคุณเป็นดาวพฤหัส นะคะ ก็จะเป็นช่วงที่คุณจะรู้สึกว่ามันอาจจะมีการแบบ เปลี่ยนแปลงนะคะ หรือทุกข์ใจเกี่ยวข้องกับเรื่องของลูกน้องบุตรหลานบริวารของคุณนะคะ ถ้าคุณเป็นดาวเสาร์นะคะ ก็อาจจะมีเกณฑ์การแบบเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับเรื่องคู่ เรื่องหุ้นส่วน หรือมีเกณฑ์การแตกหักเกี่ยวกับคู่ครองหรือหุ้นส่วนของคุณเกิดขึ้นได้ ถ้าคุณเป็นดาวอาทิตย์นะคะ คุณก็อาจจะมีเกณฑ์แบบ อันนี้เสียหายเลยอะ บางคนอาจจะแบบสิ้นยศสิ้นศักดิ์สิ้น คือเหมือนแบบผู้ใหญ่มาลงโทษอะ เพราะว่าจริงๆปกติแล้วดาวพฤหัสกับดาวอาทิตย์เนี่ยถือว่าเป็นดาวคู่มิตรกัน แต่ตอนนี้ในช่วงระหว่างกรกฎาเป็นต้นไปอ่ะถึงประมาณเดือนพฤศจิกาดาวพฤหัสโคจรเดินถอยหลังเนี่ยผู้ใหญ่แบบไม่มองแล้ว เอ้า นึกว่าเขาจะช่วยเราตกลงเขาไม่ช่วยเราแล้ว กลายเป็นว่า สิ่งที่เราแบบ เคยก่อนหน้านี้คุณอาจจะแบบได้ยศถาบรรดาศักดิ์ได้สิ่งที่ดีๆมาก็อาจจะถูกริบถูกถอนออกไปหมดเลยอ่ะในช่วงที่ดาวโคจรเดินถอยหลังแล้วส่งผล ตรีโกณถึงคุณด้วยนะคะ ถ้าคุณเป็นดาวจันทร์นะคะ ก็อาจจะแบบความมั่นคงมันสูญสิ้นมันสูญหายไปอ่ะมีแต่ความทุกข์ใจอะไรเกิดขึ้น ถ้าคุณเป็นดาวอังคารอันนี้คุณจะต้องระวังเรื่องเกี่ยวข้องกับเรื่องเลือดตกยางออกเรื่องเกณฑ์การทะเลาะเบาะแว้งกับลูกน้องบุตรหลานบริวารนะคะ แล้วก็อาจจะมีเกณฑ์เสียผลประโยชน์เกิดขึ้นด้วยนะคะ ถ้าคุณเป็นดาวศุกร์เนี่ยคุณจะต้องระวังเลยเรื่องของคู่แข่งทางธุรกิจเรื่องของความทุกข์ใจเกิดขึ้นกับเรื่องของลูกน้องนะคะ หรือเรื่องของคู่แข่งทางความรัก เรื่องความทุกข์ใจที่บุตรหลานบริวารจะนำมาให้ อย่างเงี้ยค่ะเป็นต้น หรือถ้าเกิดว่าคุณเป็นดาวราหูนะคะ คุณก็อาจจะมี ปัญหาเกี่ยวข้องกับเรื่องของคดีความเกิดขึ้นได้ด้วยนะคะ ในช่วงที่ดาวโคจรแบบส่งผลแบบสัมพันธ์กันถึงคนลัคนาราศีกันนะคะ เท่าที่ดูแล้วก็จะมีแต่เฉพาะดาวเกตอ่ะ คนที่เป็นดาวเกตก็อาจจะดูแล้วรอดหน่อย เกตคือบุญช่วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไง แต่คุณทำบุญเยอะหรือเปล่า ถ้าคุณไม่ได้ทำบุญมันก็อาจจะส่งผลเสียทำให้เกิดความทุกข์เกิดขึ้นได้นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ คนลัคนาราศีกันนะคะ มองว่าจังหวะในชีวิตอาจจะมาแบบเป็นช่วงสั้นๆนะในปีนี้นะคะ ก็คือเมษา พฤษภามิถุนาและธันวานะคะ แต่หลังจากนั้นแล้วอาจจะต้องระวังนะคะ เกี่ยวข้องกับเรื่องของบุตรหลานบริวาร เรื่องความเจริญ เรื่องหุ้นส่วนนะคะ ที่อาจจะส่งผลเสียหายเกิดขึ้นกับคุณได้นะคะ ในช่วงระหว่างเดือนกรกฎาถึงพฤศจิกาเป็นสำคัญนะคะ ใครสนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็ทักมานะคะว่าดูดวงส่วนตัวนะคะ 599 บาท 30 นาที หรือว่า 1,000 บาท 1 ชั่วโมงนะคะ ใครอยากรู้ว่าตัวเองตกลงเนี่ยเป็นดาวประจำตัวคืออะไรนะคะ ดาวประจำตัวและศักยภาพที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณนะคะอันนี้หาได้จากการผูกดวงนะคะ ต้องมีเวลาเกิดเท่านั้น ทักไลน์มานะคะ ว่าค้นหาดาวประจำตัวและศักยภาพในตัวคุณ 299 บาท 1 ดวงนะคะ จะส่งเป็นคลิปเสียงนะคะ แจ้งไปนะคะว่าดาวประจำตัวของคุณคืออะไรค่ะ คลิปเสียงจะใช้เวลาประมาณ 15 นาทีนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ